ถ้ามีมรรคอภิญญาเกิดขึ้น บรรดาท่านพุทธบริษัท อันตรายต่างๆจะเกิดขึ้นได้น้อยเต็มที เพราะอาศัยอภิญญาช่วย แต่นอกจากนั้นความเจริญรุ่งเรืองทางด้านจิตใจของเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก เพราะเราไม่เสียหายมาก มีความสุข ในเมื่อเขาเลิกรบกัน เขาก็ขาดเกือบทุกอย่าง โดยเฉพาะอาหารการบริโภค เขาก็ขาด เราก็ขาย เครื่องมือเครื่องใช้เขาขาด โรงงานประเทศไทยของเราเวลานี้มีมาก เราก็ขาย รวมความว่าทุกอย่างมันก็จะมีแต่ความก้าวหน้า จะมีความร่ำรวย ดูตัวอย่างประเทศเยอรมันกับประเทศญี่ปุ่น เมื่อหลังสงครามโลก ถูกบังคับไม่ให้มีทหาร พอสองประเทศนี้ไม่มีทหารขึ้นมา ไม่ต้องเสียเงินค่างบประมาณทหาร เพราะว่างบประมาณทหารต้องเสียมาก เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต้องเตรียม เตรียมไว้ บางทีไม่ได้ใช้ ล้าสมัยต้องซื้อใหม่ ของเก่าก็เก็บไว้ หรือว่าขายไป ทีนี้ในเมื่อไม่ต้องเตรียมการรบ ไม่ต้องเตรียมทหารงบประมาณก็เหลือใช้ ประเทศก็จะมีความร่ำรวย ประเทศไทยเราก็ฉันนั้น ในเมื่อสมัยเคารพกัน เราก็พยายามประวิงทุกอย่าง อย่าให้มีการรบ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆ ก็จำกัดสถานที่รบ นั่นหมายความว่าสงครามใหญ่ไม่มีใครเข้ามาในประเทศไทย เพราะเขาตีกันทางโน้น เขาไม่ตีมาทางนี้ เขาจะตีไปทางยุโรป ตีไปทางอเมริกา เขาไม่ตีมาถึงประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยก็ต้องมีส่วนร่วม ส่วนร่วมในความทุกข์ที่จะเกิดจากสงคราม ทีนี้ในเมื่อเขาไม่ตีเข้ามาถึงเรา ก็มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ทั้งนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดว่า ตีเล็กมีนะ ตีใหญ่น่ะไม่มี มีแต่ตีเล็กก่อกวนสงคราม ก่อกวนจะมีเป็นของธรรมดา ทั้งนี้ก็ต้องเชื่อความสามารถของรัฐบาลและทหารตำรวจ เราสามารถจะควบคุมความสงบสุขไว้ได้ เหตุต่างๆจะเกิดขึ้นจะไม่พ้นวิสัยของรัฐบาล และเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจะสามารถปราบปรามได้ ถ้าถามว่าเขาใช้รัศมีอาวุธเคมี ใช้รังสีต่างๆ ก็ขอตอบว่าเป็นเรื่องเล็กๆ พุทธศาสนาป้องกันได้แน่ อันนี้ขอยืนยันจะเป็นนิวตรอนนิวเคลียร์ นิวอะไรก็ตามเถอะ ขอยืนยันว่าพุทธศาสนาป้องกันได้แน่ แต่ว่าทั้งนี้ท่านทั้งหลายต้องไปหาจากพระที่เป็นนักปฏิบัติทางด้านจิตใจที่ท่านเข้าถึงฌานโลกีทรงตัว และก็ทรงความเป็นอภิญญา ถ้าถามว่าเวลานี้จะหาที่ไหน ก็ต้องขอตอบว่าเวลานี้อย่าเพิ่งหา อาจจะมีอยู่ที่ไหนบ้างก็ได้ แต่ไม่มีใครเขาบอกกัน ถ้าถึงเวลานั้นจะปรากฏตนเอง ท่านจะแสดงออกมาให้เห็นถึงความปลอดภัยว่าท่านสามารถจะป้องกันได้ ถ้าท่านองค์ไหนจะเป็นพระดีก็ดี จะเป็นฆราวาสก็ดี ไม่ได้หมายความว่าพระเสมอไป ฆราวาสที่มีความสามารถมีมากก็สามารถจะป้องกันได้ สามารถจะทำได้ ก็พึ่งท่านได้ ท่านต้องให้เป็นที่พึ่งแน่นอน ทั้งนี้เพราะว่าถ้าหากเราทั้งหลายตายกันหมด ท่านก็ตายเหมือนกัน ท่านอดตาย เพราะว่าท่านต้องอาศัยพวกเรากิน พวกเราหากินหาใช้เหลือ เราก็ให้ท่านอย่างสมมุติว่า ถ้าพระบิณฑบาต เราก็ถวายพระ ถ้าชาวบ้านอด ชาวบ้านตายหมด พระก็ตาย เพราะไม่มีใครจะให้ ข้อนี้ฉันใดเวลานั้นก็ตาม ท่านที่ทรงอภิญญา จะเป็นพระก็ตาม จะเป็นฆราวาสก็ตาม ไม่มีใครปกปิดความสามารถ สามารถจะปกป้องรังสีต่างๆได้ และป้องกันสรรพาวุธได้ตามกำลัง แต่บุคคลที่ต้องตายไปบ้าง นั่นก็หมายถึงว่าบุคคลที่มีอายุถึงอายุไข บุคคลที่มีอายุถึงอายุไขนี้เราป้องกันไม่ได้ มันมีความจำเป็น คนประเภทนี้จะรบก็ตาย ไม่รบก็ตาย นอนเฉยๆก็ตาย กินข้าวอยู่ก็ตาย นอนหลับก็ตาย คุยกันก็ตาย เพราะถึงอายุไข เวลานั้นมันต้องตาย ก็รวมความว่าประเทศไทยไม่ต้องหนักใจ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าไว้ ความดีที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ก็มีสี่อย่าง เอาง่ายๆก็คือ สังหวัตถุสี่ คือหนึ่ง ทาน การให้มีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเข้าไว้ สร้างความรักเข้าไว้ อย่าสร้างศัตรู สอง ปิยวาจา พูดดี พูดให้คนที่เราฟังมีความสุขจากคำพูดของท่าน เขาก็จะรักเรา สาม ช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน ถ้าเขาเกินวิสัยเราช่วย เขาก็จะเกิดความรัก สี่ เราไม่ถือตัวไม่ถือตน การไม่ถือตัวไม่ถือตน จัดเป็นปัจจัยให้เกิดความรัก อันนี้เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ อันดับแรก รักษากฎสี่ประการนี้ได้ บรรดาท่านทั้งหลาย เราจะมีแต่คนรัก เราจะไม่มีคนเกลียด ทีนี้ถ้าจะถามว่าในเมื่อเขาประกาศสงครามกัน เขาไม่รู้จักกัน เขายิงจรวดมา จะทำอย่างไร มันก็เป็นของไม่ยาก เขาจะยิงมาหรือไม่ยิงมา เราก็ภาวนาพุทโธไว้ จิตใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าโดยตรง สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทำไว้ ท่านให้ไว้ เรานับถือด้วยความจริงใจ สิ่งนั้นท่านทั้งหลายจะป้องกันอันตรายท่านได้อย่างแน่นอน และประการต่อไปอีกสี่อย่าง คือพรหมวิหารสี่ หนึ่ง เมตตา ความรัก สร้างความรัก ทำจิตให้เกิดความรัก ทั้งคนและสัตว์โลก ถือว่าเป็นมิตรกัน ประการที่สอง มีความสงสาร คอยเกื้อกูลกันไว้เสมอ อย่าเห็นแก่ตัว ประการที่สาม ยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดี ไม่อิจฉาริษยาใคร ประการที่สี่ บุคคลนั้นถึงอายุขัย ต้องตายเพราะอาวุธ ต้องตายตามกาลเวลา เราก็วางเฉย ในเมื่อมีความดีอีกสี่ประการอย่างนี้แล้ว บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะปลอดภัย อย่าลืม สังคหวัตถุสี่